สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบี้ สุกฤษฎิ์ร่วมกับแฟนคลับบุกโรงฆ่าสัตว์ไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญวันเกิดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุ 36 ปีบี้ สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วนักร้องชื่อดังได้ร่วมกับกลุ่มแฟนคลับเดินทางไปที่โรงฆ่าสัตว์เพื่อทำบุญใหญ่โดยการไถ่ชีวิตโคกระบือรวมทั้งสิ้น 8 ตัวโดยบี้ได้โพสต์รูปลง IG พร้อมกับข้อความว่าวันนี้ได้นำเงินทำบุญที่ BFC รวมกันมาเป็นจำนวน 85,099 บาทมาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นวัว 4 ตัวควาย 4 ตัวขออนุโมทนากับ BFC ทุกๆท่านด้วยนะครับซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาร่วมคอมเมนต์อนุโมทนาบุญในครั้งนี้เป็นจำนวนมากอาทิมีความสุขมากๆที่ได้ร่วมทำบุญกับพี่บี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอนุโมทนาบุญสาธุค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอนุโมทนาบุญครับเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ